ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมีบริษัททัวร์ของจีนแต่ว่าเขาใช้นอมินีของคนไทยมาเปิดกรุ๊ปทัวร์ให้กับคนจีนนี่แหละแต่ทำราคาต่ำมากสมัยก่อนเราจะได้ยินคำว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนาะก็จะพาไปนู่นไปนี่โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเน้นเรื่องของการเอากำไรจากค่าช้อปปิ้งค่ารับประทานอาหารแล้วก็มาใช้ทรัพยากรในประเทศไทยแต่ว่าเศรษฐกิจเงินเนี่ยไม่ได้ลงมาถึงคนไทยเลยนะก็เขาก็จะมาเปิดร้านเปิดอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้คล้ายๆกันแต่เขาเรียกว่าทัวร์ทุบตลาด เขาก็จะบีบบังคับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องซื้อของนะคือค่าเดินทางเนี่ยมาถูกมากมาก มากๆเลย ประเด็นของความเสียหายมีอยู่2แบบหนึ่งก็คือพอเขาเดินทางมาด้วยถูกมากเนี่ย บริษัทก็ต้องไปเอากำไรจากด้านอื่นบังคับให้ซื้อของบังคับนู่นบังคับนี่มันก็เลยจะเสียภาพลักษณ์ประเทศ เรื่องที่2ก็คือว่าพอราคาหน้าป้ายของการเดินทางท่องเที่ยวอ่ะมันถูกมากๆมันจะทำให้ตลาดภาพรวมของประเทศเราอ่ะมันแลดูเป็นประเทศแบบ ท่องเที่ยวแบบถูกๆทุกอย่างถูกหมดมันก็จะถูกมองข้ามโดยตลาดพรีเมียมหรือคนที่มีกำลังซื้อนะซึ่งครั้งนี้นะครับทางท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชเนาะรัฐมนตรีท่องเที่ยว กับทางอธิบดีกรมการท่องเที่ยวอ่ะก็จะเร่งแก้ปัญหา โดยขณะนี้เนี่ยมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมแก้ไขปัญหาประกอบการเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวเนาะโดยใช้คนไทยเป็นตัวแทนอำพรางหรือเราเรียกง่ายๆเลยว่าสปต.โดยร่วมมือ5หน่วยงานนะครับได้แก่ปลัดท่องเที่ยวนะกรมพัฒนาธุรกิจ กรมสอบสวนคดีพิเศษกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตม.นะเรื่องของการตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งก็จะใช้หน่วยงานบูรณาการที่เรียกว่าสปต.เนี่ยเร่งดำเนินการในทุกพื้นที่ โดยจะจัดการนะ เขาข่ายนี้จะมีการสั่งปิดบริษัทเลย ซึ่งปิดไปแล้วก็10ราย แล้วก็จะมีการตัดสิทธิ์ไม่ให้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวอีก5ปี ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยมันก็จะมีการขยายผลในเรื่องของอาชีพมัคคุเทศก์เถื่อนด้วยซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็มีเป็น10 10ราย อ่ะเอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะแจ้งเบาะแส นะพวกทัวร์นอมินีทัวร์ต่ำกว่าทุนทัวร์ทุบตลาดเนี่ยต่างๆนะก็ไปแจ้งได้นะที่สปต.อยู่ที่กรมการท่องเที่ยวนะจ๊ะ